สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เอาอโกนิมาสวยๆมาฝากทุกท่านค่ะ เป็นอโกนิมาเศรษฐีรวงข้าวค่ะ ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่มีลักษณะของใบโดดเด่นชัดเจนลวดลายสวยงามมากค่ะคุณผู้ชม บางท่านก็อาจจะเรียกว่าต้นเศรษฐีใบข้าวค่ะ เป็นอโกนิมาที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ ใบของเขานั้นจะมีลักษณะที่ไม่ได้กว้าง หรือว่าหนามากค่ะคุณผู้ชม ใบจะดูแคบแล้วก็ยาวเรียวค่ะ ส่วนปลายใบจะมีลักษณะที่แหลมงอคุ้มลงมาค่ะ โคนใบนั้นจะมีลักษณะที่เป็นสีขาวค่ะ สวยงามมากก็จะเริ่มมีลวดลายตั้งแต่โคนใบไล่มาตามใบนะคะ ส่วนลวดลายก็จะเป็นลายด่างสีขาวค่ะ ปะปนกับสีเขียว ตรงเส้นใบจะเป็นลักษณะลายสีขาวชัดเจนค่ะ ขึ้นมารอบตามขอบใบค่ะ มีลวดลายที่ใบที่ชัดเจนมากค่ะ ลักษณะใบนั้นจะเป็นมันค่ะคุณผู้ชม ใต้ใบนั้นจะเป็นลักษณะสีเทานะคะ หรือว่าสีเขียวอ่อนๆค่ะ ส่วนของกาบใบสวยมากเลยค่ะ กาบใบจะมีลักษณะสีขาวนวลดูสะอาดตามากค่ะ สีขาวที่ตัดกับสีของใบทำให้ดูสวยงามแปลกตา แล้วก็โดดเด่นทีเดียว ด้วยลักษณะของใบที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ยาวเรียวออกมาแบบนี้ค่ะ จึงดูคล้ายกับใบข้าว หรือดูอีกทีก็คล้ายกับรวงข้าวตรงเส้นของใบที่ตัดกับลายใบสีเขียวค่ะคุณผู้ชม เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลที่เชื่อกันว่าหากปลูกไว้ในบ้านแล้วก็จะนำพาโชคลาภเงินทอง แล้วก็ความมั่งคั่งมาสู่ผู้ปลูกมาสู่บ้านเรือนค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนกับรวงข้าวนั่นเองค่ะน่าปลูกทีเดียวเลยนะคะสำหรับอโกนิมาเศรษฐีรวงข้าวค่ะ การปลูกเลี้ยงดูแลก็ไม่ได้ยากค่ะคุณผู้ชม เขาจะเป็นพืชที่ชอบแสงแดดรำไรค่ะ แดดที่ไม่ได้จัดมากเกินไปก็จะทำให้ใบของเขาแล้วก็ต้นนั้น สวยงามอวบอิ่มมีสีที่ชัดเจนค่ะ คนไหนที่มีพื้นที่ไม่มากนะคะ อยากจะปลูกประดับไม้มงคล ก็สามารถปลูกเลี้ยงเศรษฐีรวงข้าวได้เลยค่ะ เพราะเขาจะดูแลง่ายใช้พื้นที่น้อยค่ะคุณผู้ชม หรือว่าอยากจะปลูกเป็นแปลงประดับสวยๆ ให้มีปริมาณเยอะๆ ก็ยิ่งสวยงามเป็นพุ่มสวยมากทีเดียวค่ะ วัสดุปลูกก็จะใช้พวกเปลือกมะพร้าวสับค่ะ ผสมกับอินทรีย์วัตถุต่างๆนะคะ จะเป็นใบไม้หมักที่คุณผู้ชมมีก็เอามาผสมคลุกเคล้าได้ค่ะ จะเป็นแกลบหรือว่าเป็นดินร่วน หรือว่าดินธรรมดาก็สามารถนำมาปลูกได้ค่ะ เป็นพืชที่ไม่ได้เลี้ยงยากค่ะ ดินก็ไม่ได้ปลูกยากค่ะคุณผู้ชม สามารถเอาดินตามบ้านที่เรามีค่ะ มาผสมปลูกได้เช่นกัน ถ้าเพื่อนๆอยากให้สวยก็อาจจะใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักผสมลงไปได้นะคะ หรือว่าอยากจะเร่งการเจริญเติบโตก็ใส่พวกออสโมโคสหรือว่าพวกปุ๋ยสูตรเสมอ ก็สามารถนำมาบำรุงให้ต้นของเขานั้นเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นค่ะ จะแตกกอได้ดีมากเลยค่ะ สามารถขยายพันธุ์โดยวิธีการหักต้นออกมาปักชำหรือว่าแยกต้นเล็กออกมาปลูกได้เช่นกัน ที่เห็นอยู่นี่แม่นางปลูกเลี้ยงไว้ก็จะแยกต้นเล็กของเขาออกมาปลูกแยกออกมาได้ง่ายเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็รดน้ำอาจจะรดเช้าเย็นก็ได้ค่ะ หรือว่ารดน้ำวันละครั้งได้เช่นกัน เขาจะชอบดินที่มีความชุ่มชื้นนะคะ แต่ไม่ต้องถึงขั้นกับให้น้ำขังแฉะนะคะ เพราะอาจจะทำให้รากของเขานั้นเน่าต้นอาจจะทรุดโทรมเสียหายได้ค่ะ มีใบที่แก่หรือว่าเหลืองเราก็ตัดเล็มออกค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับต้นของเขาค่ะ เลี้ยงได้ไม่ยากค่ะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ไม้มงคลความหมายดีๆ แล้วก็ปลูกเลี้ยงดูแลง่ายอย่างอโกนิมาเศรษฐีรวงข้าวค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน มีความคิดเห็นดีๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ